สงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเป็นมะเร็ง บางคนไม่เป็นทั้งๆที่ก็กินอาหารคล้ายๆกันนะ หรือบางคนเนี่ยก็ใช้ชีวิตใกล้เคียงกัน เป็นเพราะอะไร มาฟังในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนะสัตตะนะ เรามาวิเคราะห์นะว่า เอ๊ะ ทำไมคนที่เป็นมะเร็ง กินเหมือนกัน บางคนไม่เป็น บางคนเป็นอย่างเงี้ยมันมีเคสอยู่เคสหนึ่งที่สุภาพสตรีท่านหนึ่งท่านก็มาบอกว่าท่านเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วกินน้ำเต้าหู้ ท่านก็บอกว่าท่านเป็นเพราะว่าทานน้ำเต้าหู้ทุกวันทานแทนน้ำเนาะ แล้วท่านก็บอกว่าแต่ว่าพี่ชายเนี่ยเออเออท่านไม่ได้กินเนื้อสัตว์มาเป็นสี่สิบปีนะ ก็ขออนุโมทนาในความไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยนะ ดีมากเลยเนาะ แต่ว่าพี่ชายแต่ว่าท่านเนี่ยมาเป็นมะเร็ง มันเป็นเรื่องแปลกตรงที่ว่าในขณะเดียวกัน พี่ชายกินเนื้อสัตว์ไม่เป็นมะเร็ง และในขณะเดียวกันพี่ชายอีกคนนึงกินแบบเดียวกันไม่เป็นมะเร็ง เอ้ามันน่าสงสัยไหม มันน่าสงสัยนะว่ามันเกิดมาจากอะไร เนจะวิเคราะห์ให้ฟังแบบนี้นะคะเพื่อนๆ การที่คนจะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งเนี่ยเราต้องมาดูปัจจัยคือเขาให้อาหารมะเร็ง และทำอะไรที่เป็นพฤติกรรมที่ง่ายต่อการเกิดมะเร็งอยู่หรือเปล่า อ่าวันนี้เนี่ยจะให้ความรู้เพื่อนๆเนาะ ฟังแล้วก็เล่าให้ฟังไปด้วยกัน เรื่องของการที่ร่างกายเนี่ยจะง่ายต่อการเป็นมะเร็งก็คือว่าร่างกายของใครก็ตามที่มีความเป็นกรดสูงนะคะ จะง่ายต่อการเกิดมะเร็งเพื่อนๆ สังเกตได้เลยนะ เวลาเราวัดค่าน้ำลายเนี่ย คนเป็นมะเร็งเนี่ยจะสาม สี่เนาะ แบบต่ำมากเลย เพราะว่าความเป็นกรดเยอะมาก แล้วความเป็นกรดเนี่ยนะคะ มันเกิดมาจากอะไร ก็คือเกิดมาจากอนุมูลอิสระค่ะเพื่อนๆ อ่ะเรียกง่ายๆ อนุมูลอิสระ เรียกง่ายแต่ว่าชาวบ้านอย่างเราบางทีฟังไม่รู้เรื่อง มันคืออะไรอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระก็คือสารพิษ การเกิดพิษในร่างกายเนาะ เรียกอย่างว่าท็อกซิน อย่างคนสามคนนะ คนที่หนึ่งขับถ่ายดีทุกวันเลย การขับถ่ายดีทุกวันเนี่ย มันเป็นการขับพิษออกร่างกายก็จะไม่เกิดอนุมูลอิสระแล้ว เพราะว่าระบายพิษดีนะ ต้องเช็คตัวเองนะว่าเราเป็นคนขับถ่ายยากไหม อ่า ขับถ่ายก็ช่วยระบายอนุมูลอิสระ สอง อารมณ์เป็นคนจริงจัง เคร่งเครียดไหม เป็นคนสำคัญตัวเองแบบว่าโกรธตลอดเวลา ไม่ชอบขี้หน้าใครหรือเปล่า อารมณ์เนี่ย อารมณ์เนี่ยจริงๆแล้วอารมณ์เนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะ จิตเป็นหนึ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เนาะเขามีงานทดลองแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาเอา เขาเอาน้ำอะ แบบเอาน้ำมาสอง สอง ทำเป็นถังน้ำสองถังนะ อีกถังหนึ่งมีการพูดคำที่ดี อีกถังหนึ่งพูดคำที่ไม่ดี แล้วเขาก็เอาน้ำไปตรวจสอบ ปรากฏว่าน้ำนั้นเนี่ยมันมีการเรียงเรียงตัวของโมเลกุลที่แตกต่างกัน น้ำที่พูดภาษาด้วยความรัก ก็จะเกิดโมเลกุลที่แบบว่าเรียงกันดีเนาะ ส่วนน้ำอันนี้ก็เป็นคือน้ำที่ไม่ดีอะไรลักษณะเนี้ย อารมณ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ อารมณ์ของคนเราเนี่ย เวลาคนที่ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ เขามีงานวิจัยเลยนะ จริงๆแล้วมันมีงานวิจัยอยู่เนาะที่เขารักษามะเร็งด้วยการไปนั่งสมาธิ เพราะเวลาที่ร่างกายเกิดสมาธิยิ่งถ้าเป็นขั้นสูงๆเนี่ย ร่างกายจะเกิดการขับพิษออกไปเลยค่ะเพื่อนๆ ในเชื่อว่าหลายคนเคยนั่งสมาธิถึงขนาด มันเหมือนร่างกายร่วงพลอยแล้วจะหลับอ่ะ มันเหมือนเหมือนน้ำลายจะไหลน้ำลายจะยืด เหมือนเราสภาวะไร้น้ำหนักไปหมดเงี้ย คือมันเบาไปทั้งตัวอย่างเงี้ย นี่แหละมันช่วยขับพิษให้กับร่างกาย แล้วถ้าเรายิ่งเราเป็นคนอารมณ์ดีไม่ถือสาอย่างเงี้ย ร่างกายเราจะมีความภาวะของความเป็นด่าง ไม่เคร่งเครียดเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะ อีกปัจจัยหนึ่งสิ่งแวดล้อมค่ะ อยู่ในชนบทหรือว่าอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองบางทีมันก็มีฝุ่นเนาะ มลภาวะเป็นพิษ อากาศไม่ดีก็มีผลก็มีส่วนนะคะ อีกอันนึงก็คืออาหาร อาหารเนี่ยนะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลย คำว่าอาหารเจอ่ะไม่ได้แปลว่ากินแล้วไม่เป็นมะเร็งนะคะเพื่อนๆ คนที่เป็นกินเจทำไมถึงเป็นมะเร็ง เพราะอาหารเนี่ยเป็นอาหารที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระ เจเนี่ยจะกินซอสเนาะ จะกินซีอิ๊ว ในซอสในซีอิ๊วถ้าไม่ได้หมักด้วยตัวเองนะ มันจะมีสารที่เป็นสารเคมีปนเปื้อนมาเนาะ เพื่อเร่งให้มันเร็วขึ้น เพื่อจะได้เอาไปขาย อีกอันนึง โปรตีนที่แปรรูป โปรตีนถั่วเหลืองนี่แหละที่แปรรูป มันมีโซเดียมแล้วมันก็มีการใส่สารเคมีเพื่อคงรูปให้มันอยู่ได้นาน นี่ก็เป็นอนุมูลอิสระ เมื่อมีอนุมูลอิสระเยอะๆ มันก็เกิดการสะสมสะสมเนาะ ร่างกายก็จะเต็มไปด้วยอาหารของมะเร็ง มันก็ง่ายต่อการเกิดมะเร็งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเจอสภาวะแบบนี้ แล้วถ้าคนที่เป็นแบบนี้หมายถึงว่าเติมอนุมูลอิสระอยู่ตลอดเวลา แล้วไม่มีการใส่สารอาหารเลยนะคะ ระดับของสารอาหารเนี่ยเพื่อนๆ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการบำบัดเนี่ย เขาจะมีศาสตร์ในเรื่องของว่าค่าของการต้านอนุมูลอิสระในแต่ละวันเลยนะ เราต้องกินให้ได้จำนวนเท่าไหร่ มันถึงจะเพียงพอในการที่จะสู้กับสารพิษเนาะ ยังไม่เล่าในคลิปนี้เดี๋ยวจะเล่าคลิปหน้า ทีนี้เราก็มาดู เรารู้ปัจจัยแล้วเนาะว่าเออเนี่ย เนี่ยเราดูนะว่าเราเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่าขับถ่ายยากเนาะ กินอาหารขยะหรือเปล่า ซึ่งที่บอกว่ากินเจ เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็งได้เพราะมันมีอนุมูลอิสระรวมถึงที่บอกว่ากินน้ำเต้าหู้นะคะเพื่อนๆน้ำเต้าหู้เนี่ย เราจะไป เนเคยเล่าแล้วเนาะเราจะไปโยนให้น้ำเต้าหู้อย่างเดียวไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าซื้อใส่ถุงพลาสติกมาหรือเปล่า แล้วทำลักษณะแบบไหนมันยัง ไม่สามารถที่จะฟันธงได้เพราะว่าอย่างที่บอกคนกินน้ำเต้าหู้ไม่เป็นมะเร็งก็มีเยอะเพราะว่าคุณพี่ท่านนี้บอกว่าพี่ชายก็ทานแบบเดียวกันแต่ไม่เป็นมะเร็งส่วนอีกคนนึงเนี่ยทานเนื้อสัตว์ด้วยแต่ก็ไม่เป็นมะเร็งนะคะทีนี้เราก็มาวิเคราะห์ว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เป็นมะเร็งล่ะ ที่เขาไม่เป็นมะเร็งเราก็ต้องดูว่าเขาเป็นคนถ่ายง่ายหรือเปล่าเขาเป็นคนไม่เครียดหรือเปล่าหรือว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระ กินอยู่หรือเปล่าสารอาหารสมมติกินเบต้ากลูแคนอยู่อย่างนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังพอดีวันนี้มีอยู่ท่านหนึ่งโทรมาซื้อเกลือบอกว่าทำคีโมนะแล้วก็ เป็นมะเร็งที่ ที่ไหนก็ไม่รู้ลืมแต่เขาบอกเขาทำคีโมมา ปีนึงแล้วเนาะ แล้วเขาก็ไปตรวจปรากฏว่ามันไม่กำเริบหรอกแต่เขาก็รู้สึกกังวลใจเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ย เขารู้สึกเหนื่อยเนาะ เนก็เลยถามเขาว่า เขากินอาหารแบบไหนเขาก็บอกเขาก็ยังกินปกติไม่ได้มามาเคร่งอาหารแบบเหมือนที่เนทานแบบนี้เนาะ เนก็เลยถามเขาว่าแล้วในระหว่างปีเนี้ยคุณได้ทานอาหารเสริมอะไรไหม เขาบอกเขาทานแล้วเนก็เลยไป search อาหารเสริมอืมมันก็เป็นอาหารเสริมที่ ที่ปลอดภัยนะ เขาบอกว่าแต่ตอนนี้เขาไม่ได้กินแล้วเพราะมันราคาสูงสู้สู้ไม่ไหวเนาะ นั่นแหละแล้วเนก็เลยบอกว่าอ๋อกินอยู่ปีนึงใช่ไหมเขาบอกใช่แล้วเขาก็ไปตรวจไขสันหลังไม่ได้มีการกำเริบขึ้นมา แต่ตอนนี้ไม่ได้กินแล้วผ่านมาประมาณสามเดือนมั้งเขารู้สึกเหนื่อยมากเลย เขาก็เลย เห็น คลิปก็เลยติดต่อมาซื้อเกลือเนาะเห็นไหมเพื่อนๆเนจะบอกให้นะ อย่างที่เนบอกนี่แหละปัจจัย ที่จะทำให้คนเนี่ยแตกต่างกัน มันไม่ได้เป็นมะเร็งทุกคนหรอกถ้าเรานะรู้จักเพราะว่าร่างกายมัน บกพร่องเนาะ มันพิษเกิน ถ้ามันพิษเกินเราระบายพิษอย่างที่เนเคยบอกเราก็ระบายพิษการระบายพิษมีตั้งแต่คุณต้องขับถ่ายให้ได้ทุกวันสองก็คือ อย่าเครียดอ่ะเอออารมณ์ดีเนี่ยสำคัญที่สุดสามอาหารปลอดภัย และถ้าสมมุติว่าเขาเติมสารอาหารที่เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายเนี่ย โอกาสที่จะเป็นมะเร็งแทบไม่มีเลยนะแต่ทีนี้มาดูคนที่เป็นมะเร็งแล้วทำยังไงอะถึงจะหาย มันมีงานวิจัยเนาะแล้วมันก็มีคนที่หายซึ่งจริงๆแล้วการกินเกลือดำสูตร สิบสี่ วันก็หายกันเยอะมาก การใช้สารสกัดหรือการใช้สูตรที่เป็น เขาเรียกว่าสูตรธรรมชาติบำบัดก็หายกันมาก แต่ทำไมบางคนหายบางคนไม่หายแต่เนี้จะมาเล่าในคลิปหน้า ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีชีวิตที่มีชีวา หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมีวิชาอาหารปลอดภัย อาหารเป็นยาอาหารรักษาโรคได้นะคะ เนได้รวบรวมเมนูอาหารกว่า หนึ่งร้อย เมนูนะคะ เอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือครัวไร้ผงชูรส ตอนนี้นะคะมีจำหน่ายแล้วนะคะ ในราคา สี่ร้อย บาทค่ะ